สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
มาถึงช่วง VIP Talk สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณนิธินะคะอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังสำคัญกับประเทศไทยมากนะคุณศักดิ์ชัยเพราะว่าถือว่าเป็นจุดในการกระจายสินค้านำเข้านำออกอะไรอย่างนี้
อืม ใช่เป็น ใช่เป็นก็เป็น gateway บานใหญ่ของประเทศไทยในการที่จะ ส่งสินค้าออกไปแล้วก็รับสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะซึ่งถือว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราก็ส่งเสริมโลจิสติกมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าหากมีการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกได้เนี่ยมันก็จะทำให้มี
ใช่
margin
อืม
ในเรื่องของสินค้ามากขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นนั่นเอง
ครับ ใช่ครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณนิธิก็ไปจับเข่าคุยกับทางผู้บริหารของโลจิสติกก็คือ JWD นะครับซึ่งก็เป็นโลจิสติกยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยก็คือคุณชวนินทร์บัณฑิตกฤษดาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JWD Group นะครับรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยนะครับไปติดตามในช่วง VIP Talk ครับ
หากพูดถึงระบบโลจิสติก ใครหลายๆ คนอาจจะนึกเพียงแค่ระบบการขนส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งรวมถึงการส่งสินค้าในประเทศ และรับส่งสินค้าต่างประเทศ แต่ในความเป็นจริงแล้วระบบโลจิสติก คือระบบการขนส่งสินค้าอย่างครบวงจร ที่มีทั้งระบบการตรวจสอบสินค้า คลังจัดเก็บสินค้า การตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนและหลังการส่ง ซึ่งในประเทศไทยเองมีผู้ให้บริการระบบโลจิสติกอย่างเต็มรูปแบบอยู่เพียงไม่กี่ราย และบริษัท JWD Info Logistics จำกัด หรือ JWD คือผู้ให้บริการโลจิสติกภาคพื้นดิน และคลังสินค้าครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่สามารถสยายปีกธุรกิจออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ที่ในแต่ละปี JWD รับผิดชอบการส่งออกรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยไปยังประเทศต่างๆ ปีละนับหมื่นคัน ซึ่งช่วง VIP Talk ขอพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคุณชวนินทร์ บัณฑิตกฤษดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท JWD Info Logistics จำกัดได้เลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณชวนินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ชวนินทร์ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือตัวจริงของผู้ประกอบการโลจิสติกระดับโลกและเป็นคนไทยนะครับอยากถามเรียนถามพี่ชวนินทร์นิดนึงครับผม โลจิสติกคำว่าโลจิสติกเนี่ยในความหมายที่ผมเข้าใจนะครับแค่ว่าขนส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นพี่บอกว่ามันมีอะไรปลีกย่อยข้างในนั้นเยอะเหลือเกินช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับว่าธุรกิจโลจิสติกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ครับธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ กว้างนะฮะ
ครับ
การขนส่งเนี่ย จากสินค้าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ขนโดยรถขนโดยเรือ
ครับ
ขนโดยอากาศ
อืม
ใช่ไหมขนไปทางอากาศนะทีนี้แยกย่อยลงไปกว่านั้นเนี่ยไอตัวโลจิสติกส์เนี่ยก็ยังมีเรื่องคลังสินค้า นะฮะคลังสินค้าในการจัดเก็บนะฮะ
สินค้า อืม
ทำ value added คือเพิ่มมูลค่าของสินค้าเช่น
อืม
ลูกค้าจะส่งของนะฮะซึ่งเป็น
ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคเข้าไปในซูเปอร์สโตร์อะไรต่างๆพวกนี้เราก็ต้องมานั่งติดบาร์โค้ดนะฮะติดสติ๊กเกอร์
ครับพี่ อืม อืม
อย.ติดสติ๊กเกอร์ วันหมดอายุอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ อันนั้นคือผู้ประกอบการโลจิสติกส์เป็นคนทำ
เป็นคนทำ
อย่างนั้นในตลาดโลกนี้มูลค่าของธุรกิจโลจิสติกส์นี่มหาศาลแค่ไหนครับพี่
โอ้ มหาศาลมากฮะก็ผมคิดว่าไม่รู้ตัวเลขเลยว่ามันมหาศาลแค่ไหนเพราะว่าเราเองเนี่ยธุรกิจโลจิสติกเนี่ยเป็น
ใหญ่ขนาดไหน
supporting industry
ครับ
นะฮะก็คือว่าลูกค้าถ้าลูกค้ามีสเกลที่ใหญ่เราก็มีสเกลที่ใหญ่ตามไปด้วยเพราะเราต้องตามเขาไป
ตามไปด้วย อืม
ลงทุนนะฮะแล้วก็ให้บริการ
อืม
ใช่
แล้วในภูมิภาคนี้นะครับแนวโน้มการเติบโตเพราะภูมิภาคนี้เนี่ย
อืม
เศรษฐกิจดีเติบโตแน่นอน
ครับ ครับ
ในส่วนของโลจิสติกเองเติบโตแบบนั้นป่ะครับ
ตอนนี้ที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือของเมืองไทยก็อย่างที่บอกก็เติบโตตาม เศรษฐกิจหรือ GDP ของประเทศ
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็ธุรกิจหลักๆของเมืองไทยที่อิงอยู่ก็เช่นรถยนต์
ครับ
ใช่ไหมครับ
เราเป็นฐานส่งออก
ฐานส่งออกอุตสาหกรรมเคมีปิโตรเคมี
ครับ อ่า
นะฮะ อาหาร
อืม
นะฮะแล้วก็พวกของแช่แข็งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ พวกนี้เราเป็นฮับหมดเลยนะพี่
เป็นฮับหมดนะฮะ
ครับ
ในพม่าในเขมร
ครับ
ในลาว ในพม่าในเขมรเนี่ยตอนนี้มี investor เกือบจะทั่วโลกเลย
อืมกระโดดลงไปตรงนี้
นะเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าที่บูมอย่างแรกๆเลยเมื่อมีคนเข้าไปก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับพี่ อ่า
ของกินของใช้
ของที่เราจะจำเป็นแล้วพื้นฐาน
นะฮะน้ำดื่มอะไรทุกอย่างจำเป็นหมดก็ผมคิดว่าตลาดโลจิสติกส์ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
food cold chain
ครับ
นะพวกเนี้ยก็กำลังเติบโตนะในประเทศที่กำลังเปิดประเทศ
อืม แล้วย่อลงมาในไทยหน่อยครับพี่ในภาพรวมของโลจิสติกในประเทศไทยเองเนี่ยปีที่แล้วเป็นยังไงครับแล้วปีนี้จะเป็นยังไง
ปีที่แล้วถ้าเปรียบเทียบกับปี 2013 ผมคิดว่าถ้าเป็นกลุ่มนะฮะเช่นกลุ่มรถยนต์
ครับ
ธุรกิจโลจิสติกส์กลุ่มรถยนต์ก็อาจจะ
ปีแล้วเหนื่อยนะอืมครับ
drop ลงไปเยอะพอสมควรแต่ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เคมีนะฮะหรือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
food cold chain เรื่อง สินค้าแช่แข็งแปรรูปอาหารพวกนี้ผมคิดว่ายังไปได้ดีปีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าธุรกิจรถยนต์ก็ จะดีกว่าปีที่แล้วแต่ก็
อ่า ต้องลุ้นแล้วครับพี่
จะไม่ดีขึ้นมากนะฮะส่วนเคมีอาหารของอุปโภคบริโภคก็ยังไปได้
อือฮึ ไปได้
นะครับครับ
แล้วการรับมือการอย่างเงี้ยปัญหาและอุปสรรคมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเงี้ยผู้ประกอบการเองเนี่ย ต้องรับมือต้องวางแผนยังไงครับเนี่ย
อย่างเราเองเนี่ยเราก็ คิดในเรื่องของการกระจายความเสี่ยง
ครับ
นะฮะก็คือว่าถ้ากลุ่มอุตสาหกรรมนี้ไม่ดีเราก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นรองรับ
ครับ
นะฮะ ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งก็คือว่าถ้าประเทศไทยยังไม่ดีเราก็ยังมีประเทศอื่นๆรองรับนะเราก็ต้อง
อันนั้นคือรายใหญ่คิดได้
<laughs> ใช่
แต่ถ้ารายที่เป็นผู้ประกอบการกลางๆล่ะ อันนี้เขาต้องรับมือกันยังไง
คือผู้ประกอบการรายกลางเนี่ยก็ต้องหา
ครับ
ธุรกิจที่เป็นโมเดลที่ คนอื่นเนี่ย ทำยากเลียนแบบยากหน่อย
โหถ้างั้นโน้ตฮาวต่างๆต้องแม่นเลยสิครับพี่เพราะว่า
ต้องแม่น
อย่างผู้ประกอบขนาดกลางเพราะขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าเขามีช่องทางเยอะแต่ถ้าขนาดกลางเองเนี่ยเขาก็ต้องหา
ครับ
ธุรกิจอื่นมาเสริมหรือว่าดัดแปลงธุรกิจหลักของตัวเองอย่างคลังสินค้าเขาก็ต้องไปคิด
ก็ทำต่อยอดเพิ่มเติมอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยคนทำ freight เรือขาย freight เรือ freight เครื่องบินก็จะทำจาก
ครับ
freight เรือ freight เครื่องบินนะตอนหลังก็มีรถขนส่ง
อืม
นะมีคลังสินค้าทำ custom clearance เป็นชิปปิ้งทำอะไรต่างๆพวกนี้เพิ่มเติมอยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องขยาย
อืม คืออยู่นิ่งไม่ได้ละ อือฮึ
ขอบเขตกับ scope ในการให้บริการให้มากขึ้น
ต้องทำเป็นมืออาชีพมากขึ้นต้องเรียนรู้
ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องมาตรฐาน
อืม
นะณปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยผมคิดว่ามองข้ามเรื่องมาตรฐานไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี9 95 96
ครับ
ก็มีบูมกันเรื่องพวกมาตรฐาน ISO
ISO
จนตอนนี้คนไม่ได้พูดถึงแล้วนะ
ตอนนี้เฉยกันหมดแล้วมันเป็นเรื่องเบสิกแล้ว
ถ้าสังเกตดูใช่เป็น basic ก็คือว่าทุกบริษัทต้องมี
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เรื่องมาตรฐานเรื่อง service ในการให้บริการนี้คนไทยผมคิดว่ารายเล็กรายกลางก็ยังค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่า
อืม
คือคนไทยทำธุรกิจกันคือเหมือนกับถ้อยทีถ้อยอาศัย
ครับ
ทำด้วยความผูกพันความสัมพันธ์
คุยกันได้คุยกันได้ฮะ
คุยกันได้นะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ้าเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ลงมาเล่นเองทำธุรกิจเองเนี่ยก็ยัง
อืม
มี
มีโอกาสมีช่องทาง
โอกาสในการที่จะสู้กับรายใหญ่ได้เพราะรายใหญ่ก็คงจะทำธุรกิจกันอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือภาพรวมของธุรกิจโลจิสติกของโลกและของไทยนะครับแต่ในช่วงหน้าครับจะมาดูภาพรวมของ JWD ครับว่าเขาพัฒนาไปไกลขนาดไหนแล้วครับ เป็นยังไงครับ
คือภายใน 5 ปีเนี่ยจนถึงปี 2020 ผมคิดว่าการเติบโตของตลาดต่างประเทศจะเติบโตค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็การลงทุนที่เราจะโยกพอร์ตการลงทุนไปในต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็คาดว่า
อืม อืม
พยายามจะทำสัดส่วนการลงทุนในต่างประเทศและงานในต่างประเทศให้ได้ประมาณสัก 35% นะของยอดรวมของรายได้ทั้งหมดของเรา
ของรวมทั้งหมด